สำหรับส่วนผสมในการทำไส้นะครับก็จะมีนมสดนะครับมีไข่ไก่มีน้ำตาลทราย มีแป้งข้าวโพด มีกลิ่นวานิลานะครับสำหรับส่วนผสมไส้ของเอแคลร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีเนยสดอีก50 กรัมนะครับไว้สำหรับใส่ตอนหลังสุดนะครับหลังจากที่เรากวนสุกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมากวนไส้กันนะครับเราก็จะเทส่วนผสมลงไปก่อนนะครับก็คือนมสดนะครับ เทส่วนผสมทั้งหมดนะครับลงใน หม้อที่เราจะกวนนะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อน พอส่วนผสมเข้ากันนะครับเราก็เปิดไฟ กลางๆนะครับ เปิดไฟกลางๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ส่วนผสม ไส้เอแคลร์จะข้นนะครับ ช่วงนี้เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเราจะ ข้นนะครับเหนียวนะครับ ตอนนี้ไส้เอแคลร์ของเราก็เริ่มข้นแล้วก็เหนียวแล้วนะครับก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็คน คนอย่าหยุดนะครับคนเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็ปิดไฟนะครับ พอเหนียวได้ที่ข้นได้ที่เราก็ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็คนต่อไปนะครับจนให้เนื้อมันเนียนนะครับ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลานะครับ1ฝานะครับ จากนั้นเราก็เติมเนยสดนะครับลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ช่วงนี้ต้องปิดไฟปิดแล้วก็อาศัยความร้อนจากไส้นะครับเพื่อที่จะทำให้เนยละลายนะครับ ช่วงที่กวนเนยให้เข้านะครับเราไม่ต้องใช้ไฟนะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะ พักไว้ให้เย็นนะครับ สำหรับส่วนผสมของตัวเอแคลร์นะครับก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะครับมีไข่ไก่มีน้ำเปล่า มีเนยสดแล้วก็มีเกลือนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับว่าเอแคลร์มีวิธีการทำยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ จะมาต้มนะครับต้มน้ำกับเนยนะครับ เราจะต้มน้ำกับเนยก่อนนะครับ เราจะต้มน้ำกับเนยให้เดือดนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งนะครับแล้วก็คนให้แป้งสุกนะครับ แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือเล็กน้อยนะครับในระหว่างที่ต้มนะครับ พอแป้งสุกปิดไฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพักให้เย็นนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำขั้นตอนการต่อไปนะครับ จากนั้นเราก็ใช้แส้นะครับ คนให้ เนื้อเอแคลร์ของเรา คลายเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตามด้วยไข่ไก่นะครับ ตรงนี้เราก็คนให้เย็นนะครับ ให้แป้งเขาเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ตามด้วย ไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่คนเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบีบนะครับ เป็นตัวเอแคลร์กันนะครับ เราจะอบกันที่อุณหภูมิ 190 องศานะครับ เป็นเวลา 25-30 นาทีนะครับ หลังจากที่อบไปแล้ว 25 นาทีนะครับเราคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ Eclair นะครับที่หน้าตาสวยงามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ Eclair เย็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ไส้นะครับ เย็นแล้วนะครับ เราก็จะมาดูที่ไส้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากวนไส้ให้เนียนเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ไส้กันนะครับ จากนั้นเราก็จะมาหยิบไส้กันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะครับ สามารถที่จะทำขายก็ได้นะครับ หรือทำแจกนะครับญาติๆพี่น้องนะครับ หรือทำกินเองที่บ้านก็ได้นะครับด้วยสูตรนี้ก็ ทำได้ไม่ยากนะครับ สามารถที่จะเก็บไว้กินเองที่บ้านได้นะครับ